หลายคนนะคะก็มักถามว่านะคะ อ้อยนะคะที่เราตัดให้ไปนั้นนะคะ1ท่อนนะคะ จะปลูก1หลุมจะต้องใส่กี่ท่อนนะคะ ก็คือคำแนะนำของเราก็คือเราแนะนำให้ใส่ท่อนเดียวนะคะ เนื่องจากว่าอ้อย1ท่อนนั้นสามารถ แตกกอขึ้นมาได้เยอะเลยนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปนะคะ แล้วหลุมมันเล็กก็จะทำให้อ้อยมันเบียดกัน แล้วก็อ้อยไม่โตนะคะ จะได้เฉพาะจำนวนต้นแต่ไม่ได้จำนวนลำเนื่องจากว่าจะได้ขนาดลำที่เล็ก แล้วก็บางกอก็อาจจะลำไม่โตเลยนะคะ นั่นก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะคะ จึงอยากให้ทุกคนนะคะ อ้อย1ท่อนที่เราตัดไปนะคะ ให้ใส่ไปท่อนเดียวก็พอนะคะ ต่อหลุมนะคะ อยากหรือว่าถ้าอยากจะทำหลุมใหญ่มากๆนะคะ ก็คือให้ใส่แค่2ท่อนนะคะ โดยให้วางท่อนห่างกันด้วยนะคะ ถ้าใส่ไปเยอะแล้วอ้อยแตกกอมาเยอะนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาลักษณะของต้นอ้อยที่มันไม่โตนะคะ คุณผู้ชม อันนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็มีแค่2ต้นนะคะ ตอนนี้แตกกอขึ้นมาแล้วนะคะ แตกกอขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย อ้อย2ต้นมันก็สามารถแตกกอได้อีกเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าเราไปใส่เยอะต้นเยอะตั้งแต่แรกๆถ้าอ้อยแตกกอขึ้นมาก็จะเป็นปัญหาว่าอ้อยไม่โตนั่นแหละค่ะ ตอนนี้อ้อยกำลังแตกกอแล้วนะคะ นี่นะคะกำลังแตกกอ การที่เราเอา ซังอ้อยนะคะ หรือว่ากากอ้อยที่คั้นน้ำเสร็จแล้วมาคลุมหน้าดินไว้ก็ช่วยชะลอความแห้งของดินได้เยอะเลยนะคะ คุณผู้ชมได้เยอะเลย แล้วก็เป็นผลดีต่ออ้อยมากๆ เพราะว่ามันจะไม่เปลืองน้ำแล้วก็อ้อยจะได้รับความชุ่มชื้น แล้วการแตกกอของเขาก็จะเร็วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นแม่แค่1ต้นนะคะ ตอนนี้กำลังแตกกอขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ นี่คือช่วงระยะการแตกกอของอ้อยนะคะ หมั่นดูนะคะ คุณผู้ชมหมั่นดูหมั่นให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ อ้อยช่วงแรกๆ เพราะว่าการให้น้ำถ้าไม่สม่ำเสมอนะคะ มันจะทำให้อ้อย ไม่โตนะคะ อันนี้เราก็เจอปัญหานะคะ เราถึงเอามาบอกนะคะ อ้อยเราให้น้ำเป็นระบบน้ำราดแล้วมันไม่โตค่ะ เราก็เลย เจอปัญหาก็เลยเอามาบอกคุณผู้ชมว่าการให้น้ำในช่วงแรกๆ หรือว่าทุกช่วงของอ้อยนั่นแหละค่ะ เหมือนกับเราปลูกต้นไม้คือต้องให้น้ำสม่ำเสมอ มันจะทำให้ปล้องอ้อยยาวสม่ำเสมอ แล้วก็การแตกกอของเขาก็จะแตกกอได้เต็มที่ แต่ถ้าเราให้น้ำไม่สม่ำเสมอ การแตกกอก็จะน้อยแล้วก็ จะทำให้อ้อยหยุดการเติบโต นะคะ ตอนนี้กำลังแตกกอ อันนี้ที่ว่าเป็นแนวรั้วหน้าบ้านนะคะ ที่เราทำเอง มันน้อยเรามีเวลาดูแลเรารู้ว่าตอนไหนมันแห้งมันไม่แห้งแล้วเราเอา กากอ้อยมาคลุมหน้าดินไว้เราจะรู้ว่า ตอนนี้มันแห้งมันไม่แห้งมันก็เลยดีมากๆดีมากๆนะคะ ที่จะทำให้เราได้เห็นว่าการเติบโตของเขาแบบตามช่วงอายุเลยอะค่ะ อันนี้จะปลูกรวมกันนะคะ ทั้งศรีสำโรง1แล้วก็สายน้ำผึ้งใต้นะคะ อันนี้ตอนนี้เพิ่งให้ปุ๋ยขี้หนูไปประมาณ 2-3 วันนะคะเนี่ยเพิ่งให้ปุ๋ยขี้หนูไป ยังเป็นก้อนขี้หนูอยู่เลยนะคะ ข้างล่างมันเปียกแล้วนะคะ ข้างล่างมันชุ่มชื้นอยู่เราก็เอาน้ำมาพรมๆเฉพาะหน้าดินเพื่อไม่ให้มันแห้งเฉยๆนะคะ กำลังแตกกอหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยขี้หนูนะคะ ออกมาจากฟาร์มเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าทำน้อยๆอะค่ะ มันจะดูแลง่ายมากๆ แล้วก็มันเป็นการเรียนรู้ของอ้อยด้วยอะค่ะ ว่าอ้อยพันธุ์เนี้ยมันชอบแบบไหน ไม่ชอบแบบไหนนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ คุณผู้ชม มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปส่งน้ำอ้อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ